อ่ะหวัดดีพี่น้อง รถไถยางรั่ว เนี่ยเออ นี่นี่ เอ้ท่อสามรูเลย ดังแบบไหนวะ เอาเข็นน้ำไปฉีดยา เอาเข็นน้ำไปฉีดยามา ดู ของเต็มบ้านเลยกระจัดกระจายไม่ได้เก็บ ดู มาดู กังหันลม นี่บ้านผมมีกังหันลมดูด้วย บรรยากาศดีเย็นสบายนะครับ อืมท่อ ยางรั่ว ฟ้า ฟ้าแล้วยังไม่ได้ใส่ โอ้ยทำสีอะไรเนี่ยลืมเอาลืมทึมเลยเนี่ย มันใหญ่มันขับยากมันเหนื่อย มันเหนื่อยนะครับ เราก็เลย เราก็เลยขับแต่ ไอ้คูโบต้า นิยม อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ